ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้จะพามาเปลี่ยนเรือนไมล์ของรถ เอ่อคูโบต้า L สี่เจ็ดศูนย์แปด SP นะครับ อันนี้อาการคือไมล์ค้าง ไมล์น้ำมันค้างนะครับ แล้วก็ไมล์ตัวเลขนับชั่วโมงค้าง ตัวอื่นยังใช้ได้ ก็จะเปลี่ยนเลย เรามาดูของใหม่กันนะครับ มีหลายคนชอบถามราคาอะไร ผมว่าราคาเท่าไหร่ อันนั้นอันนี้ราคาเท่าไหร่ ก็เรือนไมล์นี้ราคา สองพันสองร้อย ก็จะสั่งซื้อที่ผมเลยก็ได้นะครับ ก็จะส่งให้ถึงบ้านเลย ตรงนี้ต้องผ่าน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 เข้าไหม โอเค นี่เลย อ่า นี่ก็จะเป็นของใหม่นะครับ ไม้ยังศูนย์ศูนย์อยู่เลย อ่า ถ้าเราเอาหัวออกใช่ไหม มันก็จะมาเป็นลักษณะนี้เลย เห็นเรือนไมล์ชัดเจน อ่าแจ็คตัวนี้ก็เอามือล้วงไปเป็นแจ็คไฟขอทาง นี่ก็เป็นสวิตช์ไฟ ก็ เรามาถึงตรงนี้ใช่ไหม เราก็ ขันน็อตเบอร์สิบสี่ตัว อ่ายกออกมาปุ๊บ ข้างหลังมันก็จะมี สายไมค์กับแจ็คตัวใหญ่ จะเป็นแจ็คตัวนี้ อ่า ก็ ดึงแจ็คออกแล้วก็เอาของใหม่ใส่เข้าไป แล้วก็เทสดูว่า ทุกอย่างปกติไหม ถ้าปกติก็คือผ่าน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนไมค์ อ่า เลขไมค์ก็ตามนี้ส่งงานนะครับ เปลี่ยนเรือนไมล์ใหม่เนาะ ก็ ของใหม่ครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ